Min Sen Machinery ต่อยอดทักษะสู่การเรียนรู้เพื่อเยาวชนที่มีคุณภาพของสังคม
เรามอบเครื่องยนต์ดอย3เครื่องให้แก่วิทยาลัยการอาชีพท่าตูม ซึ่งเรามองว่าเด็กนักเรียนเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเรียนกันจาก หนังสือตำราหรือทฤษฎีทั่วๆไป แต่ถ้าเกิดเขาได้เครื่องตัวนี้จากเราไปเนี่ยเขาสามารถจะได้เรียนรู้จากของจริง เห็นของจริง น่าจะเสริมทักษะหรือเพิ่มความรู้ และต่อยอดในการเรียนการสอนของเขาได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในการที่เราสร้างเยาวชนที่ดีขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานหนึ่งของการสร้างสังคมที่ดีในอนาคต
Min Sen Machinery ร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ สถาบันที่เปิดโอกาสให้เยาวชนได้เข้ามาศึกษา เรียนรู้กระบวนการทำงาน และยังเป็นพื้นที่โชว์ทักษะ ศักยภาพต่างๆ จนได้รับรางวัลการันตีมาแล้วจากหลายเวที
ที่นี่เนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของการแข่งขันหุ่นยนต์นะครับก็มีความโดดเด่นด้านนี้ และอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการทำโครงสร้างตะเกียบไม้ไผ่นะครับชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย เขาก็ได้รับรางวัลชนะเลิศรับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าทำให้พวกเรามีความภาคภูมิใจในรางวัลนี้มากครับ
ครับก็สวัสดีนะครับนักเรียนนักศึกษานะครับ ผมในนามตัวแทนของบริษัท Min Sen Machinery จำกัด มีความยินดีที่จะมอบเครื่องยนต์ดอย จำนวน 3 เครื่อง พร้อมอะไหล่ให้กับวิทยาลัยการอาชีพท่าตูม เพื่อต่อยอดทักษะการเรียนการสอน ทั้งนี้ บริษัท Min Sen Machinery มีความเชื่อว่าการศึกษาที่ดี คือพื้นฐาน ของการพัฒนาสังคมที่ยั่งยืนต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ในนามของวิทยาลัยการอาชีพท่าตูมนะครับ โอกาสนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้บริหารของบริษัท Min Sen Machinery ให้ความอนุเคราะห์เครื่องยนต์ดอย นะครับจากเยอรมนีนะครับพร้อมอะไหล่นะครับที่จะมาเป็น วัสดุฝึกเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับลูกๆ วิทยาลัยเองก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ และเราก็จะนำ เครื่องยนต์และก็อะไหล่เหล่านี้ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับลูกๆนักเรียนนักศึกษาแผนกวิชาช่างยนต์ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ถ้ามองดูที่ว่าจะได้นำไปใช้งานได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็คือนักเรียนจะได้เห็นของจริง เด็กก็จะได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปนะครับทั้งมีการเห็นของจริง อาจจะมาผ่าให้เห็นชิ้นส่วนการทำงานด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับ
ทุกคนจะต้องได้ฝึกปฏิบัติจริงนะครับ ให้เด็กเนี่ยนะมีทักษะตรงตามความต้องการของสถานประกอบการให้มากที่สุด
ถ้าบริษัทไม่ได้เอาอุปกรณ์มาให้เนี่ย ก็มีผลเสียมากเลยแหละครับหนึ่งก็คือตามไม่ทันเกี่ยวกับเทคโนโลยีครับได้แต่ทฤษฎีปฏิบัติเราไม่ได้ครับ
อุปสรรคในการเรียนที่นี่ครับ เครื่องพัสดุคู่พันคือขาดแคลน สื่อการเรียนการสอนหลาย ๆ อย่างครับผมขอขอบคุณบริษัทเบนเซนนะครับที่มามอบเครื่องยนต์พัสดุคู่พันให้เป็นสื่อการเรียนการสอนของวิทยาลัยการอาชีพท่าตูมแผนกช่างยนต์ครับขอบคุณครับ
Min Sen Machinery Improving People's Lives.